เนี่ยอยู่ด้านหลังเกมเกียร์เห็นไหมนั่นแหละเออไลบอยเออ
ไหนอ๋อ แอบหลบไว้อยู่
เป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ นี่คือชีวิตของเกม
สวัสดีครับพี่แมน
ครับสวัสดีครับเออ
มากันอีกแล้วกับ EP ยังเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่รู้ตัวคลิปอ่ะมันจะไปอยู่ใน
อ๋อ
EP ที่เท่าไหร่ ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่า
อ่าอ่า
EP ที่เท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ในช่วงของชีวิตเกมเมอร์
เออ ครับเหมือนเดิมเออ
เหมือนเดิมพี่แมนรอบนี้เรียกว่า เกมเมอร์หลายๆคน ที่เกิดยุค 80 90 จะต้องเป็นเจ้าของหรือว่าเคยสัมผัสหรือเคยชะเง้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูเพื่อนเล่น
ใช่แน่นอนใช่ครับ
อย่างแน่นอน นะจากที่บ้าน ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน
หรือ
ที่ทำงานก็ได้เออ
ที่ทำงานอะไรก็ว่าไป
เออ
แต่ผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องรู้จัก
ใช่ครับเออ
นะ มันคือเครื่องเล่นเกมที่โอ้โห สร้างความบันเทิงความสนุกให้เราได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช่ครับ
แม้แต่อยู่ในห้องน้ำ
ใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของเกมพกพาที่ทำให้พวกเราเล่นกันแบบว่าเฮ้ยโอ้โหติดกันงอมแงมเหมือนกันว่าก็ว่าได้เออ
นะ อ่า นั่นก็คือ
เกมบอยฮะ
เกมบอยนะครับเพราะว่าเกมเกียร์เราพูดไปแล้วนะ
เออนี่ พูดไปแล้วที่เราติดเอาไว้ว่าเออเดี๋ยวเกมบอยจะมาพูดกัน
ใช่แต่คราวนี้มาถึงที่เกมบอย
อืม
ของ Nintendo
ใช่ครับเออ
ถามพี่แมนหน่อย เกมบอยในยุคนั้น ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ
อืมอืม
ผมเฉยๆยังไม่
อืม
ได้สนใจมากเพราะว่าเราเล่นแฟมิคอม
เออ ใช่อ่าใช่
กลับบ้านเล่น
ใช่เออ
แต่เด็กกรุงเทพตอนนั้นเป็นไง
โอ้ตอนที่ข่าวว่าจะมีวางจำหน่ายเนี่ย
อ่า
มันก็คือฮาแล้ว วันวางจำหน่ายวันแรกคือ21เมษายนนะ
อืม
ปี1989
1989
ใช่หลังเมกะไดก่อนซูเปอร์แฟมิคอม
หลังเมกาได
ก่อนซูเปอร์แฟมิคอมเออ
ก่อนซุปเปอร์ฟามิคอม โอเคก็แสดงว่า
จะได้คิดไทม์ไลน์ถูกเออ
จะอยู่ในช่วงของฟามิคอม
ตอนนี้แฟมิคอมเขายังเล่นกันอยู่อ่ะ
ถ้าพูดถึง ยังได้กันอยู่
ใช่
มันก็แสดงว่าผมไม่ตกยุค
ยังไม่ตกเออเออเออ
ยังไม่ตกยุค แล้วไอ้ตัวนี้ ตอนที่มันประกาศวางจำหน่ายขึ้นมา
อืม
เด็กกรุงเทพเป็นยังไงพี่แม่ตอนนั้นผมก็เฉยๆแบบทำ ไม่ได้สนใจ
ก็
เล่นเล่นบอลมาริโอแฟมิคอมดีกว่า
ใคร ที่แบบว่ารู้ว่า มันวางจำหน่ายปุ๊บก็อย่างน้อยก็ต้องมาที่ร้านเกมมาเดินดูว่าเฮ้ย
มาเดินดู อ่า
มีร้านไหนเอาเข้ามาขายแล้วมั้งวะอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงอยากจะลองเล่นดูไงเออว่าเกมเราเล่นแฟมิคอมมาเนี่ยมันจะ
อ่าอ่า อืมอืม อืม
ให้ความรู้สึกเราเหมือนได้เล่นแฟมิคอมพกพาแค่ไหนอย่างเงี้ยเออแต่ว่าตอนนั้นจอเราก็รู้กันอยู่จอเป็นขาวดำไง
อ่า อ่าจุดเสียของมันก็คือจอยังเป็นขาวดำมัน
เออ ขาวดำใช่อืม
ผมจำไม่ได้ว่ามันมีไฟ backlight ในตัวไม่มีถ้าเล่นในที่มืดไม่ได้นะ
ไม่ เล่นในที่มืดต้องมีอุปกรณ์เสริมไลท์บอยอะไรงั้นมาขยายเออ
ต้องมีอุปกรณ์เสริม ใช่ใช่เพราะว่าผมมาเริ่มเล่นจริงจังจะเป็นยุคพ็อกเก็ตใช่ไหม
อืมอืมอืมใช่
ตัวพ็อกเก็ตตัวคัลเลอร์
ใช่ครับเออ
แต่ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวดั้งเดิม
ใช่ครับ
original แท้ๆ
ใช่ครับอืม
ซึ่งผมเห็นอ่ะหลายๆคนรู้สึกตามหากันอยู่นะ
ใช่ตามหากันอยู่เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นไง ของเกมพกพาจริงๆ
อ่า เออ
ที่ไม่นับไอ้เกมกดยุคเก่าๆนะ
อ่าอ่า
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของ handheld เกมพกพาจริงๆคือตัวนี้แหละ
อืม พี่แมนจำราคาได้ไหมเกมบอยเนี่ยในตอนนั้นที่วางจำหน่ายในกรุงเทพอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ
2,000ไหม2,000กลาง
2,000กลางถึง3,000ประมาณนี้ผมจำไม่ได้แม่นเป๊ะแต่ประมาณนี้แหละ
ๆอ่า อ่า ให้เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะตอนนั้นอ่ะ
เงินใหญ่นะ
ทองอ่ะ บาทหนึ่งประมาณ5,000
อืม
ไอ้นี่ล่อไป2,500 3,000
เออเออเออ
นะ
เกือบจะซื้อทองได้เพิ่มไปอีก1,000-2,000ก็ซื้อทองได้ละบาทหนึ่ง
เรื่องของอะไรนะดังนั้นใครที่บอกว่าตอนนี้เครื่องเกม แพงเนี่ย
เออ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ <laughs> เออเออเออ
ไม่ใช่นะ สมัยก่อนเนี่ยไอ้นี่ซื้อแค่เครื่องหนึ่งเนี่ยเกือบซื้อทองได้แล้ว
อืม เออเออใช่ประมาณนั้น
เออเออเออแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่
อ่า
สมัยนู้น เนี่ยเปิดให้ดู ใช้ถ่าน4ก้อน
อ่า
กินถ่านมากพูดง่ายๆถ้าเล่นต่อเนื่องกันหลายๆชั่วโมงอ่ะ
2 ชั่วโมงได้ไหมหมด
2 ชั่วโมงก็คงใกล้หมดแล้วฮะถ้าเราเล่นต่อเนื่องหลายชั่วโมงที่ว่าถ่านเนี่ยเอามาอยู่ก็คือต้องมาเสียบอะแดปเตอร์หม้อแปลง
อืม นี่ข้างด้านล่างไหมตรงนี้หรือว่าด้านข้าง
อันนี้เสียบหูฟังนะ
หูฟังนี่ด้านข้าง
นี่อะแดปเตอร์
อืมอืมอืม ใช่ก็จะช่วย save ค่าถ่าน
ใช่ครับและอันนี้ที่เสียบอยู่คือ
อ่า
Super Mario Land เป็นเกมที่ออก
พร้อมเครื่องเหรอ
มาถ้าจะไม่ผิดน่าจะออกมาพร้อมเครื่องเลยออกเกมเลย
อ่ามาพร้อมเครื่องอืมอืมอืมก็เรียกว่า ตลับเกมเป็นแบบ
อืม
คล้ายๆเกมเกียร์นะถ้าพูดถึง
เออแต่เล็กกว่าเล็กกว่า
นะ ทรงประมาณนี้อืมอืมถือว่าตอนนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
วางจำหน่ายปุ๊บอ่ะ ก๊อปปี้มาเลยไหม
ก็น่าจะมาเร็วพอสมควรแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่เดือนหรือเป็นปีมาหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
ไม่นานนักก๊อปปี้ก็เริ่มมีมา
อืม ก็เริ่มเห็นละเออเออ
ก๊อปปี้จะมาในลักษณะมันบางทีเป็นเกมรวมอย่างเงี้ย
อ๋อตลับรวมเออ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 อืมอืมอืม
ใช่ใช่ ซึ่งเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องของคุณอัพซึ่งทิ้งไว้ประมาณโอ้ยนานมากนะ
อืม ก็ตีไว้ว่า 30 ปีละ
20กว่าปีได้เออเออ
นะ30 ปี
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะ กลับมาเล่นได้กลับมาฟื้นได้ใช่กลับมาเปิดติดในที่สุดก็ในสุดเปิดติดเพียงแต่ว่าจอ
กลับมาเปิดติด อืม จอมันเสื่อมไปตามการใช้งาน
เสื่อมและตามกินเออเออ
ตามการใช้งานใช่
เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ
อืม
นี่ฮะ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ยจอถูกกินไปเยอะพอสมควร
อ๋อกินด้านข้างอ่าอืมอืม
ด้านข้างเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ผมก็ ผมก็ว่าเออ ว่าจอเนี่ย ถ้าพูดถึงอะเป็นจุดด้อยของเขาเลยนะเพราะว่าตัวจอเนี่ยมันหน้าจอมันค่อนข้างที่จะเล็กถ้าพูดถึง
อืม ใช่ครับใช่ครับอืม
นะเออแต่มันมีตัวอุปกรณ์เสริมนี่ผมเคยเห็น
อืม
ที่ทำให้มันใหญ่ขึ้น
ก็ตัวไลท์บอยไงใหญ่ขึ้นแล้วก็เล่นในที่มืดได้ด้วย
อ๋ออ่าอ่า อ่าอ่าเป็นเหมือนกับเป็นแว่นขยายไปในตัว
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีไฟส่องเข้าไปด้วยอ่าอ่าอ่าอืม
ใช่ครับ
ใช่แล้วพี่แมนได้เป็นเจ้าของตอนนั้นเลยไหม
คิดว่าออกมาไม่น่าจะเกินปีน่าจะเป็นเจ้าของละซื้อมาเออจันตอนนั้นได้มาพร้อมเกมเตติส
อ่า อ่า
เออเกมเตติส
ทั้งที่ไปซื้อแบบแยกออกมาก็เล่นได้นะแต่อยากเล่นบนเกมบอย
เออเออ ใช่แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นจะ test ลองเล่นกับเพื่อนด้วยมันจะมีสายลิงก์เล่นสองคนได้ด้วยเสียบ
อ๋อเตอร์ติสเชื่อม
ใช่เชื่อมเล่นสองคนและอีกหลายเกมเลยที่เล่นแบบเชื่อมสองคนได้เออ
ซิงกัน
โดยใช้สายลิงก์ไงเออ
อ่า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 เพราะว่า ผมเองอ่ะยังจำความรู้สึกก็คือถ้าเล่นสองคนเนี่ยก็คือคนหนึ่งเล่นตาย
อืม
<laughs> ส่งต่อ
ไม่ใช้ลิงก์นี่นี่นี่ช่องต่อสายลิงก์เห็นไหมเออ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 
ไม่ อ่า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 
ลิงก์แล้วเล่นสองคนได้
เรียกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่ใครได้เล่นในยุคนั้นก็คงจะสนุกแหละ
ใช่ใช่ครับ
พี่แมนมีเกมวันวานหน่อยไหมของเกมบอยที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยสัมผัสหรือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันลงในเวอร์ชันของเกมบอยด้วย
อ่า อ่าเดี๋ยวผม
อืม
ให้ดูนะครับ
อืม
นี่ฮะ อาไทเกมบอยเออ
อ่าอาไทอาไท
เออเกมยานยิง
อ่า
เกมภาษาฮะซาก้า
อ่ากาก้าที่เล่นยังไงก็ไม่ค่อยเข้าใจมัน
เออ เออ
<laughs> ตอนนั้น
เออ
อ่าอ่า
จำได้ไหมเกมอะไร
มันเคยของ Famicom นะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่เคยเป็นของฟามิคอมเออดากอนฟิต
ใช่ไหม เกมแนว fighting ไหม
เออ
ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
แอคชั่นนะแอคชั่น
แอคชั่นเหรอ
ที่มีเจอ บอสแล้วก็มีจุดบนหัวกลางตัวแล้วตรงเท้าแล้วก็ต่อสู้อย่างเงี้ยเออ
มันชื่อว่าอะไรพี่แมน
ชื่อว่าเกม เขาเรียกกันดากอนฟิตอะไรประมาณเนี้ยเออเออเออ
อ่า อ่าโดเรมอนอืมอืม
เออนี่โดเรมอนอันนี้ดองกี้คองเอออันเนี้ยพอดี
อ่าอ่า
พูดนิดนึงว่าหลังจากออกเกมบอยมาสักพักหนึ่งรู้สึกจะประมาณ
กี่ปี
4 หรือ 5 ปีมั้งมันจะออกตัวอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งชื่อว่าซูเปอร์เกมบอยนี่ตัวนี้
อ่าไอตัวนี้คุ้นคุ้นคุ้นตาอ่าซูเปอร์เกมบอย
อืม คุณ สำหรับเอาเกมของเกมบอยเนี่ย มาเสียบ แล้วก็มาเล่นบนเครื่องซูเปอร์แฟมิคอม
คอมแล้วภาพเป็นสีไหมพี่แมน
อ่า
ใช่ไหม
มันจะมีเกมอย่างเนี้ย support แล้วมันจะมีสีสันมากขึ้นไม่ได้มีแค่เสียงใช่ใช่อืม
อ่าจะมาบอก ใช่ก็เป็น item อีกตัวหนึ่งที่ Nintendo มาหากิน
อืม ใช่ออกมาประมาณ
อ่า
กลางปี 1994อันนี้เออ
อืมอืมแต่ผมว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมมากถ้าพูดถึง
ซูเปอร์เกมบอย ตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อมาตัวนี้เออเพิ่งมาหาตอนหลัง
อ่าอ่าอ่า อืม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  แล้วประวัติความเป็นมาของแต่ละตัวเนี่ยที่วางมันอยู่ตอนเนี้ย
อ่าเดี๋ยวจะ
มันเป็นยังไงบ้างพี่แมน
เดี๋ยวจะให้คุณก้องพูดต่อนะเออ
อ๋อคุณก้อง
ได้ได้โอเค
ได้ได้ได้โอเคคุณก้องเป็นตากล้องอยู่ตอนนี้โอเคขอสลับนิดนึงนะเพื่อนๆอ่า
อ่า เออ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 อ่า
โอเค
โอเคแล้วก็หนังสือตรงนี้ด้วยโอเค
อ่า อืมอ่ะอันเนี้ย เรารู้อยู่แล้ว ว่าเป็นเครื่องของตากล้อง ที่กำลังถ่ายอยู่คุณอัพอ่า แต่ตัวนี้ คุณก้องได้มา
ตอนนี้ตัวนี้
สดๆไหม
ใช่ประมาณ2
สด
อาทิตย์ที่แล้ว
2 อาทิตย์ที่แล้ว
ตอนนั้นไปของถม จริงๆจริงๆไปเมกาพลาซ่าแหละแต่ว่าไปเดินก็ไปหาดู
ไปเดิน
ก็
แล้ว
ถามว่ามันมีขายไหมก็ มันมีขายแต่ว่าราคามันยังไม่โดน จนแบบประมาณสักประมาณทุ่มหนึ่งนัดพี่แมนไว้บอกพี่แมนเดี๋ยวไปเดินของถมกันเผื่อเจอ
อืม อ่า อ่า อ่า
ก็ไม่คิดว่าจะเจอ ก็เจอพอดี
เออ
ที่ร้านเขามีสองตัวมีสีใสกับสีธรรมดา
ธรรมดาก็คือตัวนี้
อ่าตัวนี้ เราก็ถามราคาเขาราคาออกมาก็เออโอเค
โอเครับได้
รับได้แล้ว
ประมาณเท่าไหร่คุณต้องบอกไม่ต้องเป๊ะนะเอา
2,000กลางๆรับได้แล้วก็ตัว
2,000กลางๆ ให้เพื่อนๆไปหากันเอง
อ่าแล้วก็ตัวเนี้ยทางร้านที่เขาขายอ่ะเขาเปลี่ยนจอให้มันมีไฟมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเล่นในที่มืดได้
ใช่
เรียกว่ามี backlight อยู่
ใช่ แล้วก็
เรียกว่าผ่านการ modify มาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
ก็ยิ่งเหมือนกับคุ้มไปอีกถ้า
ใช่
มองนะ
ใช่เพราะว่าจอตัวที่มีไฟอ่ะมันก็หลายร้อยแล้วไง
ใช่ถ้าจะไปเปลี่ยน
ใช่ผมว่าคิดว่าจอเดิมมันอ่ะน่าจะเสียแล้ว ที่
เขาเลยใช้วิธีนี้เอา
ใช่ ก็เลยได้มาแล้วก็ทำการ test ทุกอย่างเล่นได้ผ่านปกติ
ผ่าน
แล้วได้เป็นสีใสได้มัน <laughs> ไอตัวสีใสมันจะหายากกว่าสีปกติ
อ่าอ่า อ่าอ่าใช่ใช่ คุณก้องเปิดดูได้ไหมตอนนี้ได้นะนี่มีฐานอยู่
ได้ได้ มีถ่ายอยู่
อ่าจะมีความแตกต่างกับตัวนี้
อ่า
ตัวนี้ อาจจะต้องแบบเอียงเอียงใช่ไหมแต่วันนี้ดูตรงๆได้เลย
อ่า ใช่
โอเค สีมันก็ดูสว่างขึ้น
ใช่ใช่
คุณก้องได้เล่นกี่ชั่วโมงแล้ว
เนี่ย
เครื่องนี้ที่ได้มา
ก็ ก็เล่นยาวอยู่อะ
ประมาณหนึ่งละ
จนกว่าเพราะว่า ตัวเนี้ยฐานชาร์จอ่ะมันแอมมันเยอะมันก็เลยเล่นได้นาน
อ๋อเพราะว่าฐานมันมีตัวประจุของมิลลิแอมเยอะมันก็เลยเล่นแบบพกพาได้นานกว่า
อ่าแอะ ใช่ใช่ ใช่
เท่า Portal ไหม PlayStation Portal
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเหรอ มากกว่า2 ชั่วโมง
มากกว่า
มากกว่า โอ้ เอาเรื่องนะ
ใช่
ถ้ามากกว่า2 ชั่วโมง
เพราะว่าถ่านชาร์จเนี่ยรู้สึกว่ามัน4,000กว่าแอมป์อ่ะ
มิลลิแอม
ใช่ แล้วมันใช้สี่ก้อน
ก็เลย นี่การันตีว่า เล่นต่อเนื่องได้มากกว่า2 ชั่วโมง
เกือบเกือบ
เกือบตีไว้ว่า2 ชั่วโมง
เกินชั่วโมงอยู่แล้ว
เกินแน่นอน
ใช่
อันนี้คือเปิดเสียง
เปิดเสียงปกติแต่ว่าเกมบอยต้องบอกก่อนเสียงมันไม่ค่อยดังอยู่แล้ว
ปกติ
ลำโพงมัน
มันไม่ได้แบบดังแบบ
นิดเดียว ใช่
surround ถึงขนาดนั้น
ถ้าอยากได้เสียงที่มันดีๆคือมันจะต้องต่อหูฟังเอา
อันนี้ยังต่อได้ไหม
ต่อได้ต่อได้
อ๋อลองเช็คดูแล้วเสียงออกไม่มี
อ่า ออก ไม่มี
ไม่มี
ใช่
ใส
ใส
ใสเลยโอ้โห
ก็ตามสไตล์เกมบอยยุคนั้นแหละ
ถามคุณก้องนิดนึง
อืม
ซื้อไปวันนี้ คาดว่าอีกสัก10 ปีข้างหน้า5 ปีข้างหน้ามันจะอยู่แบบนี้เหมือนกับเราอยู่เหมือนกับวันนี้ไหม
หมายถึงว่าตัวนี้เหรอ
ไม่สภาพเนี่ยมันจะอยู่ได้เหมือนกับในวันนี้ไหม
มันต้องดูว่าเราเก็บการเก็บรักษาเราเก็บแบบไหน
เออเออ
คือถ้าเราเก็บแบบที่ที่มันร้อนมากชื้นมากอ่ะตัวจอมันจะไปก่อนเลย
อืม เพราะผมเห็นของคุณก้องเนี่ยไอ้เครื่องเก่าๆที่
ไปหมดแล้ว
รื้อมาเนี่ย
ใช่ ไปหมดแล้ว
บางตัวเนี่ยก็ยังใหม่กว่าเกมบอยนะไอ้นั่นก็คือไปหมดแล้ว
ใช่ คือสภาพภายนอกอ่ะมันดูสวยนะแต่พอเปิดอ่ะมันเปิดไม่ติด
แต่พอเปิด ใช้งานไม่ได้เออ
ใช่มันมีบางตัวที่แบบอยู่ดีข้างหลังน้ำมันเยิ้มออกมาเหลืองๆอันนั้น
เมนกับเมสาร
อันนั้นน่าจะเสียแล้วอ่ะ
อ่า
อันนั้นเมนบอร์ดน่าจะพังแล้วก็จอพัง
อืม อ่าอ่าอ่า
อันนั้นคือเก็บในที่มันร้อนมากแล้วก็ชื้นมาก
อ่า
มันทำให้ ภายในของเครื่องอ่ะมันเสีย
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การเก็บรักษาด้วย
อืมอืม
งั้นคือถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยถ้าเกิดบ้านเรามีเปิดแอร์ตลอดเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็รักษาอุณหภูมิให้มันคงที่ตลอด
อ่าใช่
แต่ถ้าแบบบ้านใครไม่มีแอร์เจอช่วงที่แบบเมษาเงี้ยร้อนๆเงี้ยโอ้โหเรียบร้อยเจอหน้าหนาวอากาศเย็นๆเงี้ย
หน้าร้อน อ่าอ่า มาอีก
บางทีฝนตกมันชื้นเงี้ยอันเนี้ยมันทำให้มันพังเร็ว
เออ อืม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 ก็เรียกว่าประสบการณ์ในการเก็บพวกเกมเก่า
อืม
คุณก้องรู้แล้วแน่นอนว่าการเก็บรักษาตัวนี้
อืม
จะรักษาให้มันอยู่กับเราไปนานที่สุดเท่าที่จะนานได้
ก็คือเรื่องของอากาศเนี่ยเป็นหลักเลย
อ่าอ่าอ่าอืมก็เรียกว่าของคุณก้องนี้เปิดห้องแอร์ไหมถ้าพูดถึงกลับบ้านไปบางครั้งบางช่วงเวลาหรือว่ายังไงบ้าง
คือตอนเนี้ยผมย้ายของมาไว้ที่ห้องที่เราอยู่ประจำแล้วเพราะห้องที่เราอยู่ประจำเราจะเปิดแอร์ตลอด
อืม อ่า อย่างน้อยเรื่องของอากาศมันไม่ได้อบอ้าวเหมือนกับ
ใช่
ไอตอนที่เราเคยเก็บเอาไว้
เออ ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าอืมอืมก็ถือว่า มีบทเรียน
ใช่
มีบทเรียนแล้วนะ
เพราะสุดท้ายมันเสียก็ต้องมาซ่อมอีกเปลี่ยนจอเปลี่ยนบอร์ดใช่
อ่ามีค่าใช้จ่ายอีกอ่าอ่า ถามหน่อยคุณก้อง
อืม
ในฐานะที่คุณก้องเนี่ยมีอุปกรณ์หรือว่าฮาร์ดแวร์จะเป็นซอฟต์แวร์เกมเก่าก็ดีเนี่ย ประเมินว่าสัก5 ปีแล้วกัน
อืม
หลังจากวันนี้นะ
อืม
ซื้อไปเนี่ย5 ปี จะซื้อในราคา2,000กว่าบาทเนี่ยได้ไหมถ้าไปเจอเดินตามคลองถม
ไม่มีทาง เพราะว่าผมเช็ค ผมจำได้ว่า10
<laughs>
ปีที่แล้วแล้วกัน
500ได้ไหม
มันไม่เกิน1,500
อ่าอ่าอ่า
แล้วผมแบบเพิ่งซื้ออ่ะ2 อาทิตย์แล้ว2,000 2,000กลางๆอ่ะ
อ่า2,000กลางๆเออ
เห็นป่ะ อนาคตอีก5 ปีอ่ะผมว่าไม่ต่ำกว่า3,500
อ่าเขาเรียกว่าราคาต้องขยับ
ยิ่ง ใช่เพราะว่า ยิ่งเก่าอ่ะมันจะยิ่งหายากและยิ่งสภาพสวยๆมันก็จะยิ่งแพงเข้าไปอีก
อืม อ่าอ่า
และยิ่งมีแบบกล่องครบคู่มือครบสภาพใหม่ๆราคายิ่งโดดอีก
อ่า อ่าใช่
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าของสะสมแล้วมันไม่ใช่ของเล่นแล้ว
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาต้องการสะสมต้องการสภาพสวยๆอ่ะเขาก็จะหากันคราวนี้ราคาก็จะโดดไปอีก
อืมอืมอืมอันนี้คุณก้องมองว่าสภาพที่เราได้มาเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้อ่ะ คุณก้องว่าตีประเมินในแบบของคุณก้องที่มองอ่ะ
ประมาณ ประมาณ90%
ตีไปว่า90
เพราะว่าอ่ะ พอมันสีใสอ่ะมันก็จะเราก็จะเห็นว่ามันออกเหลืองๆนิดๆมันคือปกติ
มันเป็นปกติของนาน
ก็มีริ้วรอยมากโอเคแต่ว่าโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบปุ่มเปิมทุกอย่าง
ยังอยู่ครบ อ่า อืม
มันยังใช้งานได้ปกติ
อ่าอ่า
มันก็โอเคเพราะว่าอ่ะเรามาดูด้านหลังอันนี้เพจเพิดมันยังมีติดอยู่เหมือนเดิมเห็นไหม
อืม อ่า อ่าอ่าอันนี้
เพราะ บางอันเนี่ยเห็นไหมเพจเพิดไปแล้ว
อาจารย์คนครับ หายอันนี้โค้ดตอกยังอยู่
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้นะโค้ดจริงไม่จริงเราไม่รู้นะแต่ว่าก็รู้ว่ามัน
ผมจะบอกว่าไอ้สติกเกอร์เนี้ยจริงๆมันมีขายแยกนะ
มีขาย <laughs> อ่าอ่าอ่า
ผมเคยเห็นอยู่ สมมติของใครซีดหรือว่าลอกอะไปซื้อมาติดได้
เออ ซื้อมาติดอ่าอ่าอ่าเออ อืมโอเคถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่ หลายๆคน อยากจะได้เป็นเจ้าของย้อนกันทั้งที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมเนี่ยผ่านตัว ซอฟต์แวร์อื่นๆของทาง Nintendo ก็ได้เหมือนกันนะผมเห็นพวก Nintendo ออนไลน์มันก็พยายามที่จะเอาเข้ามาใส่ย้อนกลับ
อ่าใช่ อ่า ใช่
นะแต่ว่าถ้าจะเอาให้มันแบบ original จริงๆเนี่ยมันก็ต้องเล่นบน ไอ้เครื่องนี้เท่านั้น
เครื่องของมันอ่ะ ใช่
นะเออเออเออ คุณก้องมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆไหมว่า ใครที่อยากจะหาเกมบอยอ่ะ ในตัวรุ่น original นะ
อืม
ให้มาหากันที่ไหน อ่ะเอาถามอันนี้ผมก็คิดแบบสดนะ
อืม
ถ้าคนไหนที่อยากจะได้เกมบอยเป็นเจ้าของในตัวรุ่น original คุณก้องแนะนำหน่อยแล้วกัน หาซื้อที่ไหนดี
จริงๆในแพลตฟอร์มออนไลน์มีขายนะ
เออ อ่าอ่า
ผมเคยเห็น
อ่า
แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็แล้วแต่สภาพแล้วกันแล้วแต่ร้านขาย
อ่า อืม
อันนี้ก็คือให้ดูดีๆว่า บางทีอ่ะ ตัวเกมบอยอ่ะที่เราไปดูอ่ะ ถ้าอันไหนที่มันถูกมากๆอ่ะ
เออ
อันนั้นให้สันนิษฐานว่ามันอาจจะ เปิดไม่ติดหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะสภาพไม่ดีหรือเปล่าแต่ถ้าตัวไหนที่มันราคาสูงขึ้นมาหน่อยอ่ะอันนั้น
อืม
อาจจะเป็นสภาพที่เขาได้ทำการคัดสภาพมาแล้วแล้วก็
อืมอืม
มีการ test มาแล้วว่าโอเคจอไม่เสีย
อืม
เปิดติดทุกอย่างเสียงเสริงมาหมด
อืม
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่งบประมาณของเพื่อนๆแล้วว่า
อืม
เพื่อนๆเนี่ยงบประมาณประมาณไหน
แล้วอยากได้สภาพแบบไหนใช่ไหม
อ่าใช่เพราะว่าราคามันก็ตามสภาพเลย
สภาพ ตามสภาพแต่ถ้าเรียกว่าถ้าต่ำกว่าพันเนี่ย ให้คว้าไปเลยก็ได้ถ้ามันเปิดติดนะ
ถ้ามันเปิดติดเอามาก่อน
ใช่ไหม <laughs> เออคว้ามาก่อนเออ
จอเสียไม่เป็นไรมันเปลี่ยนได้
เออเออได้
อ่า
ได้ได้
แล้วก็ถ้าจะเอาแบบนั้นนะผมแนะนำนะพวกแบบตลาดอะ
ก็
ตลาดกลางคืนอะผมเห็นมีหลายที่แล้วมันมีขาย
อ่า
อยู่ดีๆบางคนไม่รู้เขาเอามาจากไหน
<laughs> ของร้อนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เออเออ
เออเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเอามาจากไหน ลองถ้าเกิดเจออะลอง test ว่ามันเปิดติดไหม
เออ
ถ้ามันเปิดติดอะแล้วเขาขายไม่แพงอะเอามาก่อนเลย
เอามาก่อนบางทีร้อนเงินเนี่ยเออมาวงวางเลยเออ
เออ ผมเคยเห็นนะตลาดแบบกลางคืนอ่ะที่แบบหรือว่าโต้รุ่งอ่ะ
เออเออ เออเออ อืม
เขามีขาย
ใช่ใช่
พวกขายตลาดมือสองอ่ะ
อืมอืมอืมได้ได้ก็เรียกว่าใครที่อยากจะได้ก็ลองเอาเทคนิคของกล้องเอาไปเปรียบเทียบดูก็ได้
เออ อ่า
นะว่าเออว่าดูสภาพเป็นยังไง แล้วก็ราคาของคุณก้องที่ได้มาเนี่ย คุณก้องก็ประเมินแล้วว่าตัวเนี้ยประมาณสัก 90% ได้ในมาราคา 2,000 กลางๆ เปลี่ยนจอแล้ว คุ้มแน่ ก็ลองไป เสาะแสวงหากันดู
ใช่
ใครที่ได้ถูกกว่านี้ก็มาบอกกันด้วยก็มาบอกด้วยว่าไปได้ที่ไหน
ก็ยินดีด้วย
แต่ถ้าใครอยากจะมาดูพี่แมนร้านพี่หล่อมีตัวแรๆไหมของเกมบอยหรือว่าไม่มีแล้วตอนนี้
พอจะมีนะพอจะมีลองไปส่องดูเออ
ยังมีอยู่เหรอ พี่แมนพาเดินดูหน่อยได้ไหม
อ่า
ไปกับคุณก้องเลยก็ได้เดี๋ยวผมถือไมค์ให้โอเค
เออเออ ได้ได้
เป็น ตัวริว กับตัวอ๋อ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวนะผมขออยู่ครับ
เออ
อืม
ตัวพ็อกเก็ต
อันนี้จะเป็นตัว Pocket แล้ว
เออ
อืม
แล้วก็ Color ก็มีหลายสี
อืม
แล้วถัดมาก็จะเป็นยุคของไอ้นี่แหละ
Advance
SP
เออเออ
เสร็จก็แล้วก็จะเป็นไมโครตัวนั้น อันนั้นยุคสุดท้ายละ
เออเออ
อืม
ไอ้ไลท์บอยที่เรา
อ๋อ
พูดอะ
ไหน
ตัวขยาย
อุปกรณ์เสริมเนี่ยอยู่ด้านหลังเกมเกียร์เห็นไหมนั่นแหละเออไลท์บอยเออ
อ๋อ แอบหลบไว้อยู่
อืมอืมอืม โอเค
ด้านล่างก็จะเป็นนี่ไอตัว
อืม
Advance ที่เป็น PS
อ่า
Final 4
เออ
อันนี้ตัว Limited อันนี้หายากอยู่
เออเออเมื่อกี้ที่ ดูเกมกันนะครับผมเป็นคนชื่อมาอันเนี้ย ชื่อเกมฮีริวโนเคน
มังกรบินเหรอ
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Dragon Fist
ดาคอนกินอ่ะอ๋อผมว่ามังกรบินได้ของผม
เออเออเออ เออเออเออมังกรบินนั่นแหละเออฮีริวโนเคนเออ แล้วก็อันนี้เป็น งานกล่อง
งานกองโอ้โห
นะครับเออของเกมบอยที่มีในร้านโอคอเนอร์นะครับ
งานกองนี้ ร้านโอคอเนอร์อย่า
อ่า
ดูราคาไหมพี่แมนผมขอพลิกดูนะ
ลองพลิกดูสักนิดก็ได้เออ
เอาพี่แมนทาย
พันพันเป็นพันพัน
เอาทาย
สองพัน สองพัน
ขอพี่แมนดูแล้วดิใช่ไหม
แต่จำไม่ได้ตะกี้ดูตั้งหลายเกมเออเออ
อ๋อ เนี่ยแต่นี่เป็นแค่ราคาป้ายนะก็เรามันต่อรองกันได้
เออ ราคาป้ายเออ แล้วก็นี่
เนี่ยโอ้โห
เตติสเตติส
ไอ้นี่เตอร์เต็ที่พี่แมน ซื้อมาเล่นตอนนั้นใช่ไหม
ที่ใช่ตอนที่ได้มาแรกสุดเลยพร้อมเครื่องเออตอนนั้นเล่นกับพร้อมเครื่องแล้วก็นี่ก็ดาวทาวครับ
ฟู นิโอใช่ไหม
ดาวทาว ที่
อืมอันนี้งานกล่อง
นี่เกม F1 Race ที่มาพร้อมอุปกรณ์ที่เล่น4คนเห็นไหมนี่
เฮ้ยมันเล่น
ต่อเล่นเออนี่แหละ
เกมบอยเล่น4คน
นี่อุปกรณ์ตัวนี้ฮะนี่ไงเห็นไหม
บ้าไปแล้วโอ้โห
เออ เออ
เฮ้ย
เออ
คราวนี้ หนังสือใช่ไหมโอ้โห
มีหนังสือได้มาก็คือหนังสือนี้ก็จะเป็น artwork เกี่ยวกับ
เกมบอย
หน้ากล่องเกมบอย บางทีสมัยก่อนเราเล่นน่ะ เราไม่รู้หรอกหน้าตากล่องเป็นไงเพราะเราเล่นตลับรวม
เป็นยังไง ใช่ใช่ใช่ หมดเลยไหมคุณก้องนี้
เกือบครบ
เกือบครบใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเกมหลักๆที่เรารู้จักก็คือจะมีหมด
เออ อืม มันรวม Color ด้วยไหม
รวม เฉพาะขาวดำ
ขาวดำนะเออ
แต่ว่าก็จะรวมพวก ตลับอเมริกากับญี่ปุ่นไว้ด้วยกัน
อ๋อโอเคแสดงว่ามีสองเวอร์ชัน
ใช่
อืม อ๋อเรียงตามตัวอักษร
ใช่เรียงตาม
นะ
alphabet
หลายก็เซลดาโอเค
เอลดายูกิอะไรพวกนี้
อืม
มีครบหมด
สวยสวยสวย เออ บางเกมก็ลงเวอร์ชั่นอื่นด้วยไหมพี่แมนหรือว่าไม่เลยเขา port แบบ
มันคล้ายๆกับเกมดังเนี่ยบางทีมันจะมา port ลงเกมบอยแบบย่อส่วนหน่อย
อื
นับเป็นอีกเกมหนึ่งเออเอามา
ม
อย่าง
ย่อส่วน
อ่า
เกม
คล้ายๆอย่างนั้น
จะไม่เหมือนเป๊ะ
R-Type แล้วกัน
เออเออใช่
จะไม่เหมือนเป๊ะ
อย่างเกม R-Type อ่ะ มันเป็นภาคเดียวกับใน PC Engine แต่ว่ามันจะย่อส่วนลง
PC Engine ใช่ ย่อ
อ๋อ
มา
ใช่ที่บอกไงย่อส่วน
อ๋อ
คือด่านเดินอ่ะมันเหมือนกัน
มา
เหมือนเลย
หมดเลย
เออ
บอสเบิร์ดเหมือนกันวิธีฆ่าเหมือนกันหมดแต่มัน
อ่า
เอ
อ่า
ย่อส่วน
อย่อส่วนมาเออ
เออให้มัน
รวมถึงล็อกแมนด้วย
ใช่ล็อกแมนก็ย่อส่วน
อืมอืม
คอนท่าอีก
มาเออเออ
Contra นี้เหมือนกับของเครื่อง
ซูเปอร์เลย
ซูเปอร์ใช่ไหม
อืมอืม
เหมือนเลย
อ่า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 ใช่ผมว่าจำลืมลืมเลือนเลือนแล้วเออใช่
อืม
อืมโอเคสำหรับวันนี้ ก็ น่าจะได้ให้เพื่อนๆย้อนวันวานเกี่ยวกับเกมบอยกันนะ
เออใช่ครับเออ ใช่ครับ
เพราะว่าเกมบอยเนี่ยมันยังมีให้คุยได้อีกเยอะอะผมว่าเออเพราะว่ายังมีอีกหลาย
ใช่
generation ของเกมบอยอีกใช่ไหมเพื่อน
ใช่ก็เดี๋ยว EP หน้าก็จะเป็น Game Boy Color Generation ถัดมา
อืม เนี่ยเอาให้เพื่อนๆได้รู้ว่าวันที่คุณเล่น
เออ อืม
Nintendo Switch 2 กันอยู่วันนี้ละ
เออเออ
ว่าทำไม Nintendo มันถึงเก่งนะ
เออ
กับไอ้วงการเกมพกพานะ
ใช่ใช่ครับอืม
เพราะเขามีประสบการณ์
อืม
มาก่อน
เขาเป็นเจ้าแรกของเกมพกพาเลย
ใช่ครับ อืมอืมอืม
ที่แบบ ออกเยอะขนาดนี้
มา ใช่
อืมอืม
กี่รุ่นได้ไหมเกิน10นะถ้าเอาแบบ โมเดล
ย่อยย่อยย่อยด้วยนะเออย่อยย่อยด้วย
เลยนะ เออ
ก็คือ
ก็เกินเกินนะเออ
เกินนะ
เกมบอยตัวอ้วนพ็อกเก็ตคัล
เออ
เออเออแล้วก็
เลอร์
DS แต่คิดดูเด็กออกมาตั้งเยอะเออ
เออเออใช่โอ้โห
เออเออ
เรียกว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่ผมเองก็ไม่ได้ตามทุก generation นะผมบอกเลยว่าเกมบอยเนี่ยผมตามแค่เกมบอยตัวอ้วน
อืมอืมใช่ใช่ อืม
แล้วก็ตัวพ็อกเก็ต
พ็อกเก็ต
อืม
แล้วก็มา Color แค่นั้น แล้วพวกพอมาเป็น
อืม
Advanced SP
แอดวานซ์เอสพีไม่ได้ตาม
อ๋อแล้วก็มายุค
อืมอืม
DS
อ๋อ
อืม
หน่อยหนึ่งติงหน่อยหนึ่งแล้วก็มา
อืมเออเออ
3DS แต่พวก
อืม
Advanced กับ SP น่าสนใจไหมคุณก้องว่า
ใช่เพราะว่า
อืม
น่าสนใจเหรอ
มันเป็นสีแล้วก็มันเป็น backlight มันเล่นในที่มืดได้แล้ว
อ่าอ่า เออเออเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่พูดไปตามไทม์ไลน์ตาม EP อยู่แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเป็น
จริงเหรอ อ่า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 
Game Boy Color
อ่าอ่าเพราะว่าผมเชื่อว่า
เออ เอาค่อยไล่ไปอืม
SP กับ Advanced
Advance
อืม
เด็กรุ่นใหม่ เริ่มเล่นแล้ว
อืม
แบบ
อ่า
อืมอืม
ไอ้พวกที่เกิดมายุค 2000
เออ
อ่า
อ่ะ
เออ
อ่า
เริ่มเพราะผมจำได้ว่าผมเริ่มเห็นหลานๆเนี่ย
เออ Gen Z Gen Z อืม เออ
จับไอ้พวก Advance กับ SP เล่น
เออเออ
เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กที่เราจับเกมบอย
ใช่ นั่นแหละ
<laughs> ประมาณนั้นเลย
โอเค
เดี๋ยวจะได้มาคุยกัน
ใช่ครับคราวหน้าเออ
นะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณร้านโอคอร์เนอร์
โอคอนเนอร์เหมือนเดิม
อีกเช่นเคย
ครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่อ้อยอีกเช่นเคยเหมือนกันวันนี้
เออ
ยังคงดูซีรีส์ตั้งแต่วันนั้น
เออเออ
ยังไม่จบนะ
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> โอเค ครับผมครับ
อ่า